คำถามว่า พระเยซูมีจริงไหม ไม่ใช่เพียงปริศนาทางศาสนา แต่มันคือคำถามทางประวัติศาสตร์ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า บุคคลหนึ่งมีตัวตนจริงในโลกโบราณ ที่เอกสารหายาก คืนนี้ตำนานต้องสงสัยจะพาเดินทีละขั้น จากจดหมายยุคแรกของคริสตศาสนา ไปถึงบันทึกยิวโรมันนอกศาสนา จากพระวรสาร สู่วิธีอ่านเชิงวิชาการ เพื่อแยกสิ่งที่พอมั่นใจ ออกจากสิ่งที่เป็นความเชื่ออย่างเคารพ เราไม่ได้ตัดสินความศักดิ์สิทธิ์ เราตรวจสอบหลักฐาน
หลักฐานคริสเตียนที่เก่าสุดที่เรามี ไม่ใช่พระวรสาร แต่คือจดหมายของเปาโล เขียนประมาณคศห้าสิบถึงหกสิบ ใกล้เหตุการณ์มากกว่างานอื่นๆ จดหมายเหล่านี้ยืนยันแก่นเรื่องที่สั้นและชัดว่ามีเยซู ผู้ถูกตรึงกางเขน มีศิษย์สาวก และมีชุมชนผู้เชื่อ เปาโลยังเล่าว่าเขาได้พบกับเคฟาส เปโตร และยากอบ พี่น้องขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นบุคคลร่วมสมัยในเยรูซาเล็ม เวลาหลังเหตุการณ์ไม่กี่สิบปี เรายังเห็นถ้อยคำสั้นแบบคำประกาศความเชื่อยุคต้น ที่เปาโลรับมาถ่ายทอด บ่งชี้ว่ามีประเพณีปากเปล่าเกิดก่อนหน้าจดหมาย ใกล้เหตุการณ์ยิ่งกว่า บทเรียน แม้จดหมายเป็นงานศาสนา แต่ในทางประวัติศาสตร์ มันยืนยัน มีบุคคล มีการตรึงกางเขน มีเครือข่ายศิษย์ชัดเจน
พระวรสารคือ ชีวประวัติ ศาสนา ที่เขียนหลังเหตุการณ์หลายสิบปี เรียงโดย มาระโก ราวคศเจ็ดสิบ ถึง มัทธิวหรือลูกา คศแปดสิบถึงเก้าสิบ ถึง ยอห์น ปลายศตวรรษที่หนึ่ง นักวิชาการอ่านพระวรสารด้วยเกณฑ์วิธีวิจัย เช่น multiple attestation เรื่องใดปรากฏในแหล่งอิสระมากกว่าหนึ่งชุด มีน้ำหนักขึ้น embarrassment ข้อความที่ไม่น่ายกย่องฝ่ายตน เช่น ศิษย์หนี อาจารย์รับบัพติศมา มีแนวโน้มไม่น่าถูกแต่งขึ้น coherence ความสอดคล้องกับบริบทยิวศตวรรษที่หนึ่ง ตัวอย่างที่มักยก เช่น การรับบัพติศมาโดยยอห์นผู้ให้บัพติศมา ชวนให้ศิษย์ลำบากใจ ผ่านเกณฑ์ embarrassment คำอาราเมอิก เช่น เอลี เอลี ลามา สบักธานี และวลี อับบา คือกลิ่นอายประเพณีโบราณ การตรึงกางเขนภายใต้ปีลาตสอดคล้องกับบริบทโรมัน
นอกเหนือจากเอกสารของคริสเตียน เรามีบันทึกยิวและโรมันกล่าวถึงเยซู คริสเตียน แบบผ่านๆแต่สำคัญ หนึ่ง โยเซฟุส นักประวัติศาสตร์ยิว คริสตศักราช เก้าร้อย ตอนหนึ่งกล่าวถึง ยากอบ น้องชายของเยซู ซึ่งเรียกว่าพระคริสต์ ตอนนี้ได้รับการยอมรับกว้างว่าแท้ อีกตอนเรียกกันว่า Testimonium Flavinum มีถ้อยคำเชิงศรัทธา นักวิชาการส่วนใหญ่เห็นว่ามีการแก้ไขหรือเพิ่มภายหลัง แต่คาดว่ามีแกนเดิมอยู่ สอง ทาซิตัส ขุนนางนักประวัติศาสตร์โรมัน ราวคริสตศักราช หนึ่งร้อยสิบหก พูดถึงคริสตุส ผู้ถูกลงโทษ ตรึงกางเขน ในสมัยปอนติอัสปีลาตภายใต้จักรพรรดิไทบีเรียส เป็นแหล่งอิสระยืนยันการประหาร สาม พลินีผู้น้อย ผู้ว่าการบิทเนียคริสตศักราช หนึ่งร้อยสิบสอง รายงานถึงจักรพรรดิไตรอ่านว่า คริสเตียนรวมตัวร้องเพลงสรรเสริญคริสต์ดุจพระเจ้า บ่งชี้ขบวนการศรัทธาที่มีอยู่จริง สี่ ซูเอโตเนียส และจดหมายมาราบาเซราเปียน กล่าวอ้างสั้นๆถึงคริสตุส หรือกษัตริย์ผู้มีปัญญาของชาวยิว การตีความแตกต่างต้องอ่านอย่างระวัง
ยูเดียในศตวรรษที่หนึ่งอยู่ภายใต้โรมัน มีการคาดหวังเรื่องเมสสิยาหลายรูปแบบ ขบวนการผู้ประกาศ ครูยิวท้องถิ่น การตรึงกางเขนคือโทษของผู้ต้องหาเกี่ยวกับการเมือง ความสงบเรียบร้อย เป็นภาษาของจักรวรรดิเพื่อลงโทษและข่มขวัญ ในฉากหลังนี้ เยซูชาวกาลิลี นาซาเรต ในฐานะครูผู้ประกาศอาณาจักรของพระเจ้า มีศิษย์ติดตาม เกิดความขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ จึงสอดคล้องบริบท และเป็นไปได้สูง
หนึ่ง มีบุคคลชาวยิวชื่อเยซูแห่งนาซาเรตที่สอนหรือประกาศในกาลิลียูเดีย สอง มีศิษย์สาวกและชื่อบุคคลร่วมสมัย เช่น เปโตร ยากอบ ปรากฏในแหล่งตามกัน สาม ถูกตรึงกางเขน ภายใต้ ปอนติอัส ปิลาต ช่วงรัชกาลไทเบเรียส สี่ หลังการตายเกิดขบวนการผู้เชื่อที่ยืนยันอย่างแรงกล้าว่า พระองค์ยังทรงพระชน หรือทรงฟื้นและแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว มีมุมมองส่วนน้อยเสนอว่าพระเยซูเป็นตำนานผสมเทพ สัญลักษณ์ ไม่ใช่บุคคลจริง เหตุผลมักรวมถึงขาดบันทึกร่วมสมัยวันต่อวัน อิทธิพลเทพเจ้าตายฟื้น เปาโลพูดน้อยเรื่องชีวประวัติ คำตอบที่นักวิชาการส่วนใหญ่ยืนยัน มีตัวตนจริงเพราะ เรามีแหล่งอิสระหลายชุด เช่นจดหมายยุคต้น พระวรสาร โยเซฟุส ทาซิตัส ที่ชี้ไปทางเดียวกันว่า มีบุคคลถูกตรึงกางเขน เปาโลอ้างการพบเปโตรยากอบบุคคลทางประวัติศาสตร์ ใกล้เหตุการณ์ โลกโบราณแทบไม่มีบันทึกแบบสื่อทันทีอยู่แล้ว การไม่มีหนังสือพิมพ์รายวัน ไม่ใช่หลักฐานว่าไม่มีตัวตน
ข้อเท็จจริงทางสังคมคือ หลังการตรึงกางเขน เกิดขบวนการผู้เชื่อที่เติบโตในโลกกรีกโรมัน ความเชื่อเรื่องการฟื้นคืนพระชน ให้ความหมาย อัตลักษณ์ ความหวัง บุคคลอย่างเปโตรและเปาโลทำให้เครือข่ายขยายจากเยรูซาเล็ม ไปอันทิโอก เอเฟซัส โรม จนในเวลาไม่นาน ศาสนาคริสต์กลายเป็นพลังทางวัฒนธรรมในจักรวรรดิ
ถ้าถามด้วยวิธีประวัติศาสตร์ คำตอบที่แข็งแรงที่สุดคือ น่าจะมีตัวตนจริงสำหรับเยซูแห่งนาซาเรตผู้ถูกตรึงกางเขนในศตวรรษที่หนึ่ง ถ้าถามด้วยศรัทธาคำถามใหญ่จะเปลี่ยนเป็น พระองค์คือใคร และเรื่องนี้หมายความว่าอย่างไรกับชีวิตเราคำตอบนั้นอยู่ที่หัวใจของแต่ละคน ประวัติศาสตร์ช่วยบอกเราว่า เคยมีใครศรัทธา ใครคนนั้นคืออะไรสำหรับเรา